อันนี้เป็นงานแรกของ
แต่ว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่แบบนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ เป็นปีเหมือนกัน
เป็นปี
ใช่ครับ
ครับ
น้องวินเห็นว่าพี่ไบร์ทเป็นสายเปย์นิดนึงให้ของขวัญ
วันเกิดผม โอเคใช่คือเราก็แอบลุ้นนะว่าเขาจะให้อะไรเราเพราะเราเองเราก็ยังคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราอยากได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีบ่นๆบ้างแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แต่ว่าเหมือนเขารู้ใจเลยก็
ก็
จัดให้ผมเลย
ถือว่าเลือกได้ดีครับ
เลยดีเลยเลย
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากได้หรือยังไงคะ
ไม่คือผมเห็นว่าแบบคืออย่างพวกผมทำงานไงครับเวลาเราอ่านบทอ่านอะไรเราก็ใช้ iPad อยู่แล้วแต่ผมเห็นว่าของน้องแบบค่อนข้างมีอายุแล้ว ประมาณหนึ่งคิดว่าน่าจะต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรุ่นได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงทุกวันแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้ว
แต่ว่าคือพอเป็นไบร์ทก็ไม่ธรรมดาเลยในการเลือกรุ่นนี้มาแฟนๆถึงขนาดไปตามหาว่าเออราคามัน
ก็ เอาให้มันใช้งานจริงได้ครับคือว่าเราก็เลือกของที่มันดีที่มันโอเคให้มันเหมาะสมกับวินเมธวิน
โอ้
ครับผม
ยครับผม
แต่ว่าวินเคยบอกว่าวินอยากได้รถนะ
ครับใช่ก็รออยู่เหมือนกันปีหน้าน่าจะพอดีแล้ว
ไม่ได้ยินเลย
เอาไม่ได้โรงแรมเอาพี่ไบร์ทเขาพูดนะ
อ่ะ
ครับ ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้วแล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ อะไรฮะ
รู้สึกถึงความใส่ใจพี่เขาไหม
ไม่ก็คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่าเราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
ครับใช่ครับ อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
อะไรนะ
แล้ววินถ้าเกิดต่อไปงานของตัว
เนี่ยเดี๋ยววันเกิด
สิ้น
ปลายปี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 
ปีปลายปี มันจะ
ครับผม
เตรียมบอกไว้
ต้องยิ่งใหญ่กว่าไหมเกทับไป
เออ
เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าคือเป็นอะไร
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไรตอน
หรือว่า ไบร์ทจะแจ้งให้ทราบ
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
อันนี้บอกลอยๆหรือว่า
บอกตรงๆเลยครับ
โอ้โหผมระบุด้วย
บอกว่าแถมยังไปเซอร์ไพรส์ถึงโรงพยาบาลด้วย
ใช่ใช่จริงๆผิดแผนนิดนึงครับจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะไปสบายที่นั่นแต่ว่าด้วยช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย